โอเค Good morning, students. โอเค สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียน adjective นะคะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือ opposite นะคะ ก็คือคำตรงกันข้ามนะคะคำตรงข้าม คำคุณศัพท์ที่ตรงข้ามกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อน adjective เนี่ยที่คุณครูพูดไปนะคืออะไรนะคะ adjective มีความหมายตามนี้นะคะที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ ก็คือคำที่ใช้อธิบายถึงรูปร่างลักษณะของคำนามนะคะคำนามทั่วไป เพื่อบอกถึงรูปร่างลักษณะนิสัยใจคอ และพฤติกรรมของนามชนิดนั้นๆนะคะ ซึ่งตรงกับภาษาไทยว่าคำคุณศัพท์นะคะ adjective meaning is คุณศัพท์นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ทีนี้เรามาดูตำแหน่งของเขานะคะ ตำแหน่งของ adjective นะคะ adjective นะคะมักจะวางไว้ข้างหลัง verb to be verb to be ก็คือ is am are เป็นอยู่คือนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ที่คุณครูได้พูดไปนะคะ opposite ก็คือคำตรงข้ามนะคะทีนี้ต่อไปนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูเนาะตัวอย่างแรกเลยนะคะ He is a good boy คำที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ opposite คำคุณศัพท์นะคะ ทีนี้ ความหมาย he is a good boy ก็คือเขาเป็นเด็กผู้ชายที่ดีนะคะ โอเค มาเพิ่มเติมอีกอันนึงนะคะ ก็คือ Jenny and I are beautiful. Jenny and I are beautiful นะคะ เจนนี่และฉันสวยนะคะ ทีนี้ขึ้นไปดูก่อนนะคะ ประโยคแรก he นะคะ เราจะใช้ verb to be ก็คือ is นะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือ good นะคะ แล้วก็ตามด้วยนามนะคะ ก็คือ boy นะคะ He is a good boy เห็นไหม he จะใช้ verb to be is am are ก็คือใช้ is นะ ต่อไป Jenny and I Jenny and I Jenny และฉัน เห็นไหมก็กลายเป็นพวกเราเนาะ ก็จะใช้ are นะคะ Jenny and I ใช้ are นะคะ แต่ถ้าไม่มี Jenny and นะคะ ก็มีแต่ I เราก็จะใช้คู่กับ am เนาะ I am beautiful อย่างนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มี2คนเนาะ ไม่ได้มีแค่คนเดียว ก็เลยใช้ are นะคะ โอเค ตัวอย่างต่อไปนะคะคำคุณศัพท์ตัวอย่างต่อไปนะคะ I am short นะคะ ฉันตัวเตี้ยนะคะคำว่า short ตัวนี้นะคะ แปลว่าเตี้ยเนาะโอเค ประโยคต่อไปนะคะ She is small. She is small. หล่อนตัวเล็กนะคะ small ตัวนี้แปลว่าตัวเล็กนะคะ โอเค นี่คือตัวอย่างที่คุณครูได้ให้มานะคะ ในการนำไปใช้กับ verb to be นั่นเอง is am are เนาะ ทีนี้ต่อไปเรามาเรียนรู้จากคำ opposite adjective กันนะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ที่ตรงข้ามกันนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนฟังคุณครูอ่านแล้วก็พูดก่อนนะคะ Now listen to teacher. Teacher say and read, and now listen to me. Okay, next. Let's go to listen to teacher. This is vocabulary about opposite adjective. Okay, soft, soft, S O F T, soft. Okay. Hard, hard, H A R D, hard. Okay. ต่อไป big, big, B I G, big. Small, small, S M A L L, small. Tall, tall, T A L L, tall. Short, short, S H O R T, short. นี่มีเพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะว่าเราจะให้ดูว่าใช้ได้หลายแบบนะคะ โอเค short, S H O R T, short. L O N G, long, L O N G, long. โอเค fast, fast, F A S T, fast. Slow, S L O W, slow. Cold, cold, C O L D, cold. Hot, hot, H O T, hot. Fat, fat, F A T, fat. Thin, T H I N, thin. โอเค มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูดูนักเรียนอยู่นะคะ Teacher look at to you now, read after me. แต่ว่าไม่ต้องเปิดไมโครโฟนนะ คุณครูกำลังดูนักเรียนอยู่นะคะ โอเค Own, own, O L D, old. Young, young, Y O U N G, young.
โอเค Old O L D old. New N E W new. Beautiful beautiful B E A U T I F U L beautiful. Ugly ugly U G L Y ugly. โอเค ตอนนี้นะคะเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะคำศัพท์นะคะ มีแค่ 20 คำนะคะ วันนี้มีเพียงแค่ 20 คำ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้คุณครูได้อ่านแล้วก็สะกด Teacher read and spell to you. Now student read and spell, teacher listen to you. โอเค ทีนี้นะคะถึงนักเรียนถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องอ่านแล้วก็สะกดให้คุณครูฟังบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ตอนอ่านเนี่ยคุณครูจะได้รู้นะคะว่าใครอ่านได้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตั้งใจฟังหรือเปล่า ตั้งใจอ่านตามคุณครูไหมนะคะ โอเคนะคะคำเหล่านี้นะคะ นักเรียนเคยคุ้นเคยและเคยผ่านมาแล้วนะคะ เคยเรียนแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนกับนักเรียนนะคะ โอเค now let's spell and read together. Open microphone. Okay, one, two, three.
S
A
O F
E
E
A
R H
S A R
R
R
Big.
B
Big B I G big.
Small.
Small S
S M
M A L L small.
Okay. Tall.
T
E double
double
tall.
L
Short.
Short. S H O T short.
O R T short.
Okay.
A
Short.
Short.
H O R
H O R T
Long.
L O N G
Long.
Long.
Fast.
Fast.
Fat F
E S
S T
Slow.
Slow. S L O W slow.
Slow.
Cold.
Cold.
C O
L
D
O
น้องยังจำไม่ได้เลยว่าเธออยู่ไหนมันจะ
O T O T hot.
Fat.
F A F A T
Fat.
ไปหาเรียนสิ เรียนเสร็จแล้วก็ไปหาเรียนแฟตอะไรเนี่ย
S I
T H I N
Old.
O
O
O L D O
น่าจะบอกแม่ด้วยว่า
Young.
I O O
E
Young
N
Young
Old.
O L
D
O
New
New N E W New
Beautiful.
Beautiful B E A U T I F L
L
Beautiful.
Okay, ugly.
Ugly.
U I U
L
L
Okay, thank you. And now close your microphone, please. Listen to me. คำศัพท์ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ที่ตรงข้ามนะคะถ้าอย่างเช่นเราบอกว่าสวยใช่ไหมคะ ตรงข้ามก็จะเป็นugly นะคะ ก็คือน่าเกลียดอย่างนี้นะคะนี่คือคำตรงข้ามเนาะ ทีนี้คำว่า old เห็นไหมคะ old ตัวนี้ก็คืออะไรคะ ใครบอกคุณครูได้
เก่า
แล้วทีนี้ old ตัวนี้ก็คืออะไรคะ
แก่
ค่ะ
เห็นนะคำหนึ่งคำเนี่ยมันมีได้สองความหมายนะคะ เราต้องดูที่คำตรงข้ามของเขานะคะ ทีนี้คำตรงข้ามของตัวนี้นะคะ old ก็คืออะไรเอ่ย young ใครรู้
เด็ก
เด็กนะคะต่อไป old ตัวนี้ก็คือ
เก้า
นะคะ new ก็คือ
ใหม่
ทีนี้คุณครูจะย้อนกลับไปตรงที่คำคล้ายๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะอย่างเช่นคำนี้เนาะเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะ tall คืออะไรคะ
สูงสูง
นะคะ ตรงข้ามของเขาก็คือ short
เตี้ย
เตี้ย
นี่อันนี้ก็ short เหมือนกัน แต่อันนี้ก็คืออะไรคะ
เล็ก
อันนี้ก็คือสั้น อันนี้คือความสั้น ต่อไปสั้นก็จะตรงข้ามกับ long ก็คืออะไรคะ
ยาว
ยาวนะคะนักเรียนสังเกตนะคำภาษาอังกฤษเนี่ยมันเขียนเหมือนกัน ทีนี้แล้วทีนี้ทำไมตรงนั้นกับตรงนี้มันไม่เหมือนกัน เพราะเราก็มาดูตรงที่ คำตรงข้ามนะคะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันอยู่นะคะ ทีนี้คำอื่นๆ คุณครูจะไม่ได้ให้ความหมายนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนก็เคยเรียนตอนอยู่ป.3 แล้วเนาะ โอเค ทีนี้นะคะเรามาดูคำสั่ง เรามาอ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ Let's go to read sentence นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ sentence แปลว่าอะไรเอ่ย ใครบอกคุณครูได้ sentence แปลว่าอะไรคะ
Sentence
sentence แปลว่าอะไร คุณครูเฉลยกำลังจะหมดแล้วนะ
ประโยคครับ
ประโยคค่ะ
Let's go to sentence
ประโยค
ก็คือประโยค นักเรียนเคยได้ยินแล้วก็เคยคุ้นกับคำนี้ แต่ว่าลืมไปแล้วว่ามันหมายความว่าอะไรใช่ไหมคะ Let's go to read sentence. Read ล่ะคะ read
อ่านอ่าน
โอ เค very good นะคะเราจะไปอ่านประโยคกันนะคะก่อนจะไปอ่านประโยค
อ่าน
นักเรียนรู้ไหมเอ่ย อันนี้คืออะไรคะ ไหนลองเดาสิ
สอก
อะไรนะคะ
สอบ
สอก
soft โอเค very good อันนี้
ซอฟ
soft รู้แล้วคำคุณศัพท์คือ soft แต่ว่านักเรียนคิดว่าอันนี้เป็นของใช้อะไรคะ นักเรียนเดาเป็นเดาออกไหม
หม อน
หมอน
อน
ภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะ หมอนภาษาอังกฤษ
ซอฟ
หมอนภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะ ใครพูดได้
ปากกา
พิวค่ะ
มีคนตอบถูกอยู่นะคะ pillow นะคะ ทีนี้เรามาแต่งอ่านประโยคกันนะคะ เมื่อกี้คุณครูลองให้ทายดูเพราะว่าภาพนี้นะคะ บางคนก็จะบอกว่าลูกอม แต่ว่าดีนะห้องเราเนี่ยตอบถูกนะ บอกว่าเป็นหมอนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาอ่านประโยคกันนะคะ The pillow is
พินโน
The pillow is soft โอเค ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะคำคุณศัพท์นะคะคำคุณศัพท์ในประโยคนี้คือคำที่คุณครูขีดเส้นใต้ soft แปลว่าอะไร ประโยคทั้งหมดนี้ แปลว่า pillow เมื่อกี้เราเห็นภาพไปแล้ว pillow คืออะไรคะ
หมอน
หมอนมันอะไรคะ soft หมอนมันอะไรคะ
นุ่ม
หมอนใบนี้นุ่มนะคะ ก็คือ the pillow is soft นะคะ ทีนี้นักเรียนลองเดาไปประโยคต่อๆไปที่คุณครูจะเอามาให้นักเรียนอ่านดูนะคะ ประโยคนี้มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปนักเรียนดูนะมันจะเป็นยังไงนะ ภาพนี้คืออะไรคะนักเรียน What is this picture?
หิน หิน
This picture is
นี่กูที่ซ้อม
หินภาษาอังกฤษว่ายังไง กิติพิษตอบครูดูสิ
Stone ครับ
Stone แล้วมีอีกคำหนึ่ง stone
Rock ครับ
ว่าหินเนี่ยมีหลายความหมายหลายคำนะคะมีอะไรอีกคะ stone แล้วก็มีอะไรอีก
Rock.
Rock very good ตอนนี้ที่คุณครูจะมาสอนก็คือคำว่า rock นะคะมาดูกันเลย The rock is hard. The rock is hard นะคะ นักเรียนหินนะคะ หินก้อนนี้มันอะไรคะ
แข็ง
หิน
แข็ง
แข็งโอเค ประโยคก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คุณครูอธิบาย 2 ประโยคนี้ให้ฟังก่อนนะคะ ประโยคแรกก็คือ The pillow is soft คือหมอนใบนี้นุ่ม ต่อไป The rock is hard. The rock is hard นะคะ ก็คือก้อนหินก้อนนี้แข็งนั่นเองนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปให้นักเรียนดูภาพแล้วก็อ่านประโยคพร้อมกันนะคะ Look at the picture and read sentence together. Okay. This is apple. Okay.
แอปเปิ้ล
The apple is big.
แอปเปิ้ลมันใหญ่
Okay.
แอป
The apple is big.
แอปเปิ้ลลูกใหญ่
พัดแปลว่าอะไรคะปิยพัฒน์
แอปเปิ้ลลูกใหญ่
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 What is this?
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไหนลองแต่งซิคุณครูจะแต่งว่ายังไง พอเรารู้จักประโยคแล้ว
The strawberry is small.
The strawberry is small.
Small.
Good. The strawberry is small เห็นไหมทุกคนได้หมดเลย ทีนี้คุณครูจะลองให้ดูแค่ภาพดูแล้วนักเรียนลองแต่งดูดีกว่า Let's change the question. เราลองมาเปลี่ยนคำถามใหม่นะ เป็น Look at the picture and make sentence. โอเค ดูรูปภาพแล้วก็แต่งประโยคเนาะคุณครูลองทดสอบดูแล้วนักเรียนได้นะ โอเค What is this?
The giraffe is tall.
The
Giraffe is tall.
เรามาดูเฉลยกัน The giraffe is tall. And next, what is this?
The wolf is
Short.
Is short.
Next, the dog
The dog is short.
เมื่อกี้คนบอกว่า wolf นะคะ wolf ก็ได้ เพราะว่า wolf ก็ตัวเตี้ยนะคะโอเค next.
The pencil
The
The pen
อันนี้ pencil
is short.
นะคะดูดีๆดูดีๆ
Short.
ปากกาดู
Is pen. The pen is short.
Pen.
ต่อไป
Short. The pen is long.
ภูกวิน very good ตอบคนแรกเลยนะคะ teacher มองเห็นนะ โอเค The pencil is long. โอเค next.
The rabbit is
Fat.
fat. The rabbit is fat.
ก่อนชนกเนาะตอบคนแรกเลยนะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเปิดรูปภาพใครนักเรียนดูนะ แล้วทีนี้โอเคดูรูปไปด้วยนะคะ ดูรูปนักเรียนด้วยว่าคนไหนจะตอบก่อนนะคะ โอเค next. The rabbit is fast.
The rabbit
The turtle
is slow.
Very good. The turtle is slow. เมื่อกี้ตอบเร็วมากเลยคุณครูดูไม่ทันนะคะ ต่อไป นี่คือใบงานของเรานะคะ เพราะว่าคุณครูนะคะไม่ได้นำคำศัพท์ 20 คำมาแต่งให้นักเรียนดูทั้งหมดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายใบงานก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองแต่งประโยคคำที่เหลือเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เราแต่งถึงแค่ตรงที่เป็นturtle เนาะทีนี้เรามาดูใบงานใบนี้นะคะ ก็คือ adjective นะ มีทั้งหมดกี่คำ มีทั้งหมดกี่ข้อคะสุภกฤษดูในใบงานไหม In this worksheet สุภกิจมีกี่ข้อคะใบงานใบนี้
ใบงานอยู่บ้านสุกิจไม่ใช่เหรอครับครู
อะไรนะคะ
คนที่ครูถามชื่อว่าสุกิจครับ
อ่ะสุกิจเหรอเออ thank you สุกิจ How many choice in this worksheet ใบงานใบนี้มีกี่ข้อใครอยากตอบให้เพื่อนนะคะมีกี่ข้อเอ่ยตอบเป็นภาษาอังกฤษนะลองตอบสิ ดูตัวเลขที่นักเรียนดูในใบงานแล้วนักเรียนลองตอบดูสิมีกี่ข้อ
16.
Very good. เมื่อกี้มีคนตอบมานะ ทีนี้นักเรียนดูในใบงานนะคะที่คราวที่แล้วคุณครูไม่ได้อธิบายละเอียดมากเนาะทีนี้มาดูนะคะ ตรงนี้นะคะคือนักเรียนสามารถนำไปเติมได้ ไม่ต้องไปค้นหาคำศัพท์ใหม่นะคะ ว่าเราจะเอาที่ไหนมาเติมนะนะคะ เอาจากในนี้นะคะไปเติมนะคะ ในนี้นะคะเป็นคำศัพท์เพิ่มเติมจากที่คุณครูสอนนะคะ เป็นคำคุณศัพท์เพิ่มเติมนะคะ มาดูคำแรกเลยนะคะคำว่า sour sour ตัวนี้นะคะ แปลว่าอะไรคะ อันนี้เป็นรสชาตินะคะ แปลว่า อะไรคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว อ่านตัวหนังสือครูออกได้ยังไงนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ sweet ไม่เขียนละคำนี้ sweet แปลว่าอะไรคะ
หวาน
หวานเห็นไหม very good big small แล้วก็รู้จักเยอะละ delicious แปลว่าอะไรคะ delicious
อร่อย
อร่อย
โอเค อันนี้เรามา translate ช่วยกันนะคะ เผื่อเพื่อนบางคนยังไม่รู้เนาะ yellow ก็รู้จักอยู่แล้วนะ clean clean ค่ะ clean แปลว่าอะไรคะ clean
สะอาด
Orange ก็รู้จักนะ long เมื่อกี้เรียนแล้ว round คำนี้นะคะ round แปลว่าอะไรคะ เป็นเกี่ยวกับ voice เกี่ยวกับเสียงนะ round แปลว่าอะไร round round แปลว่าเสียงนะคะ เสียงอะไร เสียงที่มันเงียบหรือเสียงที่มันดัง Quiet แปลว่าอะไรคะ quiet เวลาคุณครูask question นะคะ เวลาคุณครูถามคำถามนักเรียนก็จะชอบ quiet นะคะ แปลว่าอะไรคะ quiet
เงียบค่ะ
เงียบ
เงียบนะคะ ต่อไป expensive expensive แปลว่าอะไรคะ
ราคาแพง
ราคาแพงนะคะ
แพง
ครูจะเขียนแค่สั้นๆให้นะคะ โอเค difficult แปลว่าอะไรคะ บางคนบอกว่า English subject is difficult for me difficult แปลว่า อะไรคะ
ยาก
แปลว่ายากนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยยากมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป naughty แปลว่าอะไรคะ naughty
ดื้อ
ตอบคุณครูได้ naughty แปลว่าอะไร ถ้าตอบได้แสดงว่าจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ naughty แปลว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกคุณครูให้หาความหมายคำนี้นะคะ ตอบคุณครูได้เอ่ยคุณครูจะบวกให้1คะแนน ใครตอบได้คุณครูเพิ่มให้1คะแนนไม่มีเลยนะคะ No student answer to teacher นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยให้นักเรียนฟังมีใครยกมือหรือเปล่านัชชายกมือเหรอ นัชชาจะตอบใช่ไหมคะ นัชชายกมือหรือนัชชา นัชวากรน่ะ ยกมือหรือว่าหนูบิดขี้เกียจคะ ไหนตอบคุณครูซิยกมือหรือว่า เนี่ยที่คุณครูดูนัชวกรเมื่อกี้คุณครูเรียกชื่อผิดเนาะนัชวกรเพราะว่านัชวกรกำลังบิดขี้เกียจไปมาอยู่ก็เลยมองนะคะเพราะว่าครูบอกว่าให้นักเรียนนั่งตัวตรงเรียนเนาะ naughty ตัวนี้แปลว่าใครอ่านตัวหนังสือครูออก ซน
ต้น
ต่อไป High H I G H แปลว่าอะไรครับ ว่าอะไร แปลว่าสูงนะคะห้องอะไรห้อง4/1นี่คนตอบช่วยคุณครูเลยนะ ต่อไป happy happy คือ
มีความสุข
มีความ
ความสุข
มีความสุข
E N 10 แปลว่าอะไรคะ
10
นักเรียนสามารถแปลแล้วก็เหมือนคุณครูเนี่ยใส่ไว้ได้เลยนะคะใส่ความหมายไว้แล้วทีนี้หลังจากนั้นนักเรียนก็นำมาเติมตรงนี้นะคะนักเรียนก็นำมาเติมตรงที่คุณครูเว้นช่องว่างไว้ให้เนาะ ข้อหนึ่งนะคะอย่างเช่น giraffe has a อะไรคะ จะเอาอะไรมาใส่
แล้วโบ๊ทไม่มีปาก
ข้อหนึ่งเราจะเอาอะไรมาใส่คะเดี๋ยวครูดูก่อนใครไม่ตั้งใจใครปิดกล้อง
หนาหลังหลอกมึงเป็นหินใส่ตัวประการ
เราไปหิมใส่
กล้องนะ ปัณวิทย์ข้อหนึ่งเติมอะไรลงไป Giraffe has a อะไรคะจุดจุดจุด neck นี่มีคนปิดกล้องนะปัณวิทย์ไม่รู้หายไปไหนนะวรการวรการข้อหนึ่งเราจะเอาอะไรมาเติมคะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนหนึ่งข้อเร็ววรการ
มึงจะยังไหลลงมาใส่ข้อมึงอีกนะ
เด็กๆที่ปิดกล้องแสดงว่าหายไปเลยนะคะโอเค เอาอะไรมาเติมคะ เอา high มันเติมได้ไหม ถ้าเอา high มาเติมก็จะเป็น ยีราฟมีคอที่สูง ถูกไหมเขาใช้คำว่าสูงไหมคอเนี่ยใช้คำว่าสูง
โอ้ยา
ใช้คำว่ายาวนะคะยาวคือคำไหนไหนลองสะกดช่วยครูซิ สุภนุชนาถใช่ไหมคุณครูอ่านถูกไหมคะไหนลองสะกดคำว่าลองให้คุณครูฟังซิคุณครูใส่ให้แล้วหนึ่ง คุณครูใส่ให้แล้วนี่
L O N L O N G
Very good นี่คือการนำมาเติมนะคะพอเราเติมแล้วใช่ไหมคะนักเรียนเราก็ พอนักเรียนเติมนะนักเรียนก็ไปขีดออกนะคุณครูจะใช้สีอื่นนะสีม่วงเนาะ ลองอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็ขีดออกฉันเติมไปแล้วนักเรียนจะได้ไม่ต้องมาเติมซ้ำอีกนะคะต่อไปข้อ2อีกข้อหนึ่งแถมให้ ข้อนี้นะคะ
ครูเขียน
มหาเทพอ่านให้คุณครูฟังหน่อยเร็ว มหาเทพไม่เปิดกล้องเลย อ่านข้อ 2 ให้คุณครูและเพื่อนๆฟังหน่อย ไม่อะไรคะ มหาเทพ can you see this video กำลังยังดูอยู่หรือเปล่า หายไปแล้วนะ
ครูคะขออนุญาตไปดื่มน้ำได้ไหมคะหนูแชทไปหาครูแล้วค่ะ
อ่านให้เพื่อนฟังหน่อยเร็ว ใครที่จะไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำเขียนพิมพ์ไว้นะแล้วก็ไปได้เลยนะ โอเค มหาเทพ หายแล้วนะมหาเทพนี่ My mother cook อะไรคะ จุดจุดจุดซุปเราจะเอาอะไรมาเติมคะเราจะเอาคำว่าอะไรมาเติม
Delicious ครับ
Delicious very good นะคะ เราเอา delicious มาเติมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้สีฟ้าจะได้รู้เนาะนี่ขีดออกแล้วนะคะคุณครูขีดออกแล้วนักเรียนนี่คือการทำใบงานนะคะ นี่คือตัวอย่างในการทำใบงาน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ โอเค